นี่ยายเช้านี่สวยไหม แล้วยายเช้าคนนี้ล่ะ สวย สวยแบบหัวเราะบอกไปใช่ไหมเช้าวันหนึ่งยายเช้าที่มีนิสัย ไม่ค่อยระวังตัวเอง หัวเราะก็หัวเราะเสียงดัง เวลาหาวก็อ้าปากกว้าง กินข้าวก็กินคำใหญ่ๆมูมาม ไหนใครเป็นแบบนี้บ้าง ไม่มีใช่ไหมมียายเช้าคนเดียวที่เป็นแบบนี้ แล้ววันนี้ก็เหมือนเดิม ยายเช้าก็เดินออกมาเล่นหน้าบ้าน เดินไปเดินมาอย่างสบายใจ แล้วก็หาวกินบ้านกินเมืองหาวอ้าปากกว้าง ในขณะที่หาวอยู่นั้น ก็มีเจ้าสัตว์ตัวหนึ่งแมลงตัวเล็กๆบินบินบินกระดึบกระดึบกระโดดเข้ามายายเช้าก็อ้าปาก อ้าปากกว้างแล้วเจ้าตั๊กแตนตัวนี้ก็กระโดดเข้าไปในปากของยายเช้า แล้วก็ไหลลงไปในท้องยายเช้าก็กลืนตั๊กแตนลงไปในท้อง แล้วเจ้าตั๊กแตนมันก็ดิ้น กระดุกกระดิกกระดกกระแดกไปมาอยู่ในท้องยายเช้าก็ปวดท้องโอ๊ยตายแล้ว ตั๊กแตนมันเข้าไปอยู่ในท้องยายยายจะทำยังไงดียายต้องตายแน่ๆเลยระหว่างที่ยายเช้านอนดิ้นทุรนทุรายอยู่นั้นตั๊กแตนมันก็ดิ้นกระดุกกระดิกกระดกกระแดกอยู่ในท้องดิ้นไปดิ้นมายายเช้าก็เลยทำยังไงดียายเช้าก็เลยเดินมาหาเด็กๆเดินมาหาเด็กๆที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์อุ้ยเด็กๆเยอะแยะเลยเอานกมา ยายเช้า ยายเช้าก็เดินมาหาเด็กๆอุ้ยเด็กๆเยอะแยะเลย เด็กๆน่ารักมาก เนี่ยยายอ้าปากกว้างเกินไป มันตั๊กแตนก็เลยเข้าไปอยู่ในท้อง ใครจะช่วยยายได้บ้าง แล้วเด็กๆก็ช่วยกันคิดทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี เด็กๆก็บอกว่าไปหาหมอดีไหม โอ๊ยไปหาหมอไม่น่าจะหายหรอก มันยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดกกระเดกอยู่ในท้องเลย เด็กน้อยคนนึงหน้าตารูปหล่อมากก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมไปจับนกมาให้ นกตัวใหญ่ๆ แล้วกลืนลงไปในท้อง แล้วเด็กน้อยรูปหล่อก็ส่งนกตัวน้อยๆมาให้ ขอบคุณค่ะยายเช้าได้นกมาหนึ่งตัว ยายเช้าได้นกมาหนึ่งตัว ก็เลยอ้าปากกว้าง แล้วก็กลืนนกลงไปในท้อง ให้นกไปจิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจะได้ตาย และยายเช้าก็จะได้สบายท้อง และระหว่างที่รอ ตั๊กแตนก็ยัง จับดูซิตั๊กแตนตายหรือยัง มันก็ยังไม่ตาย มันก็ยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดกกระแดกอยู่ในท้องยายเช้าก็นั่งรอแล้วปวดท้องอุ้ยทำไงดีมันไม่หาย จับดูซิหายหรือยังเฮ้ยมันก็ยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดกกระแดกอยู่ในท้อง อัญชันก็เลยบอกว่าเอานกไปอีกตัวสิ มันจะได้ไปจิกตั๊กแตน เอานกมาค่ะ แล้วยายเช้าก็อ้าปากแล้วก็กลืนนกตัวที่สองลงไป เพื่อที่จะให้ไปช่วยนกตัวแรกจิกตั๊กแตนที่อยู่ในท้อง ให้ตั๊กแตนตายยายเช้าก็สบายท้อง แล้วอัญชันก็จับดูว่ามันตายหรือยังเฮ้ยมันก็ยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดกกระแดกอยู่ในท้อง อัญชันทำยังไงดีเนี่ยยังไม่หายเลย อัญชันก็เลยบอกว่ายายเช้าไปจับแมวอยู่ใต้ถุนบ้านมาสิบ้านเพื่อนของอัญชันไงยายเช้าก็เดินไปบ้านเพื่อนของอัญชันขอแมวหนึ่งตัวได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะแล้วยายเช้าก็ได้แมวมาหนึ่งตัวแมวหน้าตาน่ารักน่ารักแต่ยายเช้าไม่เลี้ยงยายเช้าจะกินมันแล้วยายเช้าก็จับแมว กลืนลงไปในท้อง ให้แมวไปกัดนก ให้นกไปจิกตั๊กแตนตั๊กแตนจะได้ตายแล้วยายเช้าก็จะสบายท้องไหนจับดูซิตั๊กแตนตายหรือยังจับท้องดูซิเฮ้ยมันก็ยังไม่ตายมันก็ยังดิ้นลุกกระดิกกระดกกระแดกอยู่ในท้อง อัญชันไม่หายทำไงดี ไปจับตัวอะไรดีแล้วยายเช้าก็เดินไปเดินไปเจอน้องหน้าตาน่ารักเด็กหญิงหน้าตาน่ารักยายขอหมาตัวนี้ได้ไหม ใจดีมากให้หมาที่ตัวเองเลี้ยงแล้วให้ยายเช้าแล้วยายเช้าก็จับหมามาแล้วก็อ้าปากกว้างกลืนลงไปในท้องให้หมาไปกัดแมวแมวจะได้ไปกัดนกนกจะได้ไปจิกตั๊กแตนตั๊กแตนจะได้ตายแล้ววันเวลาผ่านไปยายเช้าก็นั่งรอจับดูซิตั๊กแตนตายยังลูก โอ้ยมันก็ยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดกกระแดกอยู่ในท้องตั๊กแตนยังไม่ตายจะทำยังไงดีน้องพิมพ์ น้องพิมพ์บอกว่าจับเสือไปเลยจ้ะยาย แล้วยายเช้าก็ได้เสือมาหนึ่งตัว ยายเช้าก็เลยกลืนเสือลงไปในท้องให้เสือไปกัด หมา หมาไปกัดแมวแมวจะได้ไป กัดนกนกจะได้ไปจิก ตั๊กแตนตั๊กแตนตายไหมตั๊กแตนจะได้ตายไหนจับดูซิตั๊กแตนตายไหม เฮ้ยมันก็ยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดกกระดก มันก็ยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดกกระแดกอยู่ในท้องแล้วจะทำยังไงดี หนุ่มน้อยคนนึงก็เลยบอกว่ายายเดินเข้าไปในป่าเลยแล้วยายก็จะไปเจอช้างเผือกหนึ่งตัวแล้วยายเช้าก็เดินทางไปเข้าไปในป่าแล้วก็ได้ช้างเผือกมาหนึ่งตัวทำยังไงดีนะ แล้วยายเช้าก็อ้าปากตัวเองกว้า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 งแล้วก็กลืนช้างลงไปในท้อง ให้ช้างไปเหยียบเสือ เสือจะได้ไปกัด หมา หมาจะได้ไปกัดแมวแมวจะได้ไปกัด นกนกจะได้ไปจิก ตั๊กแตนตั๊กแตนตายไหม จับดูสิ มันก็ยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดกกระแดกอยู่ในท้องดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมาก็ยังไม่ตายทำยังไงดี คุณยายของอัญชันก็เลยบอกว่ายายเช้าไปนู่นเลยเดินไปลำธารเลยกินน้ำเข้าไปเยอะๆแล้วยายเช้าก็เดินทางไปที่ลำธารแล้วก็กินน้ำเข้าไปกิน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 เข้าไป10 ถัง ก็ยังเหมือนเดิมยายเช้าบอกว่าเฮ้ย10 ถังเนี่ยมันยังอยู่ในท้องเต็มเลยฉันจะทำยังไงดี ยายเช้าก็เลยตัดสินใจกระโดดลงไปในแม่น้ำเลยแล้วก็กินน้ำทั้งแม่น้ำในที่สุดยายเช้าก็ อาเจียนสำรอกสัตว์ทุกตัวออกมา ไหนมาดูซิมีอะไรบ้างแล้วในที่สุด ยายเช้าก็สำรอกสัตว์ทุกตัวออกมาเลย เอานี่ค่ะเรื่องนี้ก็สอนลูกว่าไงเอ่ย เห็นไหมพอมันออกมาหมดแล้วยายเช้าก็สบายตัวเดินอย่างสวยงามโชว์ความสวยได้ตลอด เป็นนางสาวไทยเป็นนางงามให้เห็นไหมคะนี่แหละความสวยงามความเรียบร้อยเด็กๆต้องระวังนะเวลากินอะไรอย่าอ้าปากกว้างกินต้องกินให้เรียบร้อยกินเป็นคำๆค่อยๆเคี้ยวอย่ามูมามเวลาหาวต้องทำยังไงเอ่ยหาวต้องเอามือปิดปากเวลาหัวเราะต้องหัวเราะแบบน่ารักทำยังไงคะเอามือปิดปาก
เด็กชาย ยศนันท์ ลาธรรมค่ะเด็กชายยศนันท์ลาธรรม
ทำอะไรก็ต้องเอามือปิดปากให้เรียบร้อยพูดเพราะๆพูดดีๆเป็นเด็กดีนะคะ ฟังคุณหมอเรียกชื่อด้วยนะคะแล้วก็กินข้าวกินยาให้ตรงเวลาผักผลไม้ต้องทานด้วยหลังอาหารต้องทำยังไงกินข้าวเสร็จต้องทำยังไงคะต้องแปรงฟันด้วยนะ นี่แหละทำตามยายเช้านะคะและยายเช้าเห็นไหมพอยายเช้าเป็นเด็กดียายเช้าเป็นคนดีเรียบร้อยยายเช้าก็สวยเห็นไหมคะ จะกินลูกโป่งต่อไหมคะ
ครับเอาเด็กๆคนไหนยังไม่ได้ลูกโป่งหรือว่าอยากได้ลูกโป่งลูกที่สองนะครับขึ้นมานั่งตรงอัฒจันทร์เลยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเชิญเลยครับมา